ฉากมิอวบอ้วนหรอกมีน้ำมีนวลกำลังงาม
ฉากวิวบอ้วนหลอกมีน้ำมีนวลกำลังงาม บุพเพอารวาส
บุพเพสันนิวาส
ช่องสาม
Channel three Thailand
ประเทศไทยแล้วนี่แหละ อ่ะกาลเกียรติเฮ้ยกาลเกต ไงจ๊ะ
คุณพี่ดูขาวขึ้นนะเจ้าค่ะ
โอ้คุณมาโน้นไม่ค่อยมีแดดใช้แป้งน้ำแฮปปี้ด้วยรู้จักเปล่า
แม่กาลเกต
ไอเรียก
ตามป้าลงไปในครัว
ลมเสีย
ไปเอาน้ำชากับของว่างมาให้พี่เจ้าสิ
เจ้าค่ะ
เร็วๆนะกาลเกียรติเฮ้ยกาลเกต
เคยได้ยิน
ไป
บอกให้ฉันเข้าใจ ยามเมื่อเธอรักใคร
ตาเป็นอะไรอ่ะ
ให้จ้องตาคู่นั้น จะรับรู้เรื่องราว
กุ้งจริงเหรอ หาหมอนะพรุ่งนี้
ความจริงใจให้กัน
ไปนานเลย
จะ
กาลเกียรติ
รักจริงรักมัน
อุ้ย มาแล้ว
มองที่ตา
คุณพี่คะ
เฮ้ย
ข้างใน
พอเจ้าดูสมบูรณ์ขึ้นนะไม่ผอมเก่งเงียนแต่ก่อนนะ
ถ้าอ้วนขึ้นนะคะ
เออเอ้ย <laughs> ไม่อวบอ้วนหรอกมีน้ำมีนวลกำลังงาม แต่พูดว่าไม่ใช่
เฮ้ย พูดซะใจหายหมดเลย
หายไหม
มาขวิดเจ้าค่ะ
ไม่รู้เจ้า อยู่เมืองนอกกินไม่เป็น กินไปแต่ตะขบ
โอเคนะเจ้าค่ะ
โอเค